สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ มื้อนี้อยู่ที่พัทยา สาย3ครับ
ข้อยก็เป็นยูทูบเบอร์แถมข้อยก็เอาแต่นำเจ้าก็ได้ เพจอยู่บริษัทว่ายาย
บรรยากาศหลังเวทีมื้อนี้มี กุ้งมีหอย เมนูหลายอย่างครับ หอยแครงกุ้งปลาหมึก
พลังหอยแครง เจอกันเลย และไปคือ หน้าเวทีมีกลิ่นไฟคือไม่ต้องแปลกใจนะครับ
กินไปอีกเออมัน เอามาเข้ากันได้ ช่องเงียบ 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 ยูทูบเบอร์เงียบ ให้เว้าซอยก็บ่เว้าเด้ ไม่หลาย จอยลง เอาดีๆเด้อ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่
ไปเอาอุปกรณ์ก่อน
บ้านพี่ครับ ตลาดสมาพร
มาหากินง่ายแต่ว่า
กลุ่มปิดสาวน้อยมีฮอดวันที่6ครับ ฝากพี่น้องครับ งานวันที่30ธันวาคมก็ สามารถสั่งบัตรได้เลยครับตอนนี้ส่ง ทยอยส่งไปเรื่อยๆครับ ส่งไปเรื่อยๆแล้วก็ ส่งจนถึงวันที่20ครับ สามารถลุ้นรางวัลได้10,000 บาทครับ126 ปีครับ ลืมครับ ส่งจาก กูไก่ ตอนนี้พี่น้องก็เริ่ม สั่งเข้ามาหลายแล้วครับ มี 2,000 ใบครับ น่าจะประมาณได้ประมาณ 400 แล้วครับ รอบนี้พระเอกออฟสุรพลก็ไปครับ รอบที่แล้วบ่ได้ไปครับ 30 ธันวาคม ฉายหนังคายอ้อให้พี่น้องเบิ่งนำครับ หนังระบบเสียงแสงสีเสียงอย่างดีครับ มื้ออื่นพ้อกันอยู่บางพลีครับ ตลาดสมาพร เก็บมาลัยเรียบร้อยครับ
บอกว่าจะถามให้ข้าวโพด พาไปได้ไปเดินได้อะไรได้แบบ
มาลัยวันนี้ มื้อ นี่แม่กาโมกับมาเที่ยวหาครับ กุ้งสดๆครับ กุ้งทั้งกุ้งทั้งหมึก ทั้งปลากระพงครับ ช่วงนี้ก็ ถึงวันที่6ครับ ทั่วกทมทั่วเขต ปริมณฑลครับ วันที่6นี้2เวทีครับ ตลาดกินซ่ารังสิต เอ้า มาได้ใส่ละ
อยู่บ้าน
กินกุ้งย่างบ่
หายหาย
ไปบ้านนะ
บ้านไหน บ้านหลายบ้าน
บ้านหนูอยู่พัทยา แต่ก่อนก็เป็นกะหรี่อยู่นี่ไง
พี่น้อง FC หลายคนก็ ซอยสนับสนุนครับซอย
สมัยที่ยัง ยุค
ซื้อ แต่ว่าบ่ได้มางานก็ ถ่ายรูปส่งให้ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ สำหรับบัตรงานวันที่30ธันวาคมนี้ครับ
เอิ้นแม่แก้เอิ้นแม่แก้เอิ้น
ฮะมาแม่
ยักษ์แม่
เพิ่นก็ ซอยสนับสนุนเพิ่นบ่มาเพิ่นก็ ซื้อไว้เพิ่นว่าให้
แต่ก่อนอยู่ยุครุ่งเรืองน่ะเป็นกะหรี่อยู่แถวนี้แหละ
คนเฒ่าคนหยังเข้า
เอากะหรี่
แต่เพิ่นก็ลุ้นรางวัลอยู่ทางบ้านครับ
เรื่องแหม
จังไดจังงันสันใหญ่แท้
เอาสมัยก่อนเนาะได้ผัวฝรั่งกันไปนิดหน่อยเนาะ
สามารถลุ้นรางวัลได้ครับ 10,000 บาทครับรางวัลที่1
ก็แต่มันป้าแค่นั้นล่ะ ฝันใหญ่เลย
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ
เบิ่งไม่หน่อยไปนะครับพี่น้องเด้อ อะไรเบิ่งสนั่นล่ะ
ฝากพี่น้องครับ
หากินง่ายบ่
ทัก เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้เลยครับ
ให้เบิ่ง ภาคให้เบิ่งกับภาคเบิ่ง ตีนั่นตีนี่หลาย ตีหลายก็มาดังเบิ่งเองนั่น
ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ